สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ เช้านี้ดิฉันขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตสดใสใจสะอาดกันนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ สามสิบ ต่อแต่นี้ไป ดิฉันอริยาคูหาเราอยู่ด้วยกัน พร้อมๆกันที่นี่นะคะ ทางรายการขอนำเสนอเรื่องรางวัลแห่งชีวิตค่ะ จะมีสักกี่คนในโลกนะคะ ที่เกิดมาแล้วพบแต่ความสุขในชีวิต คงจะหาปะปนกันไปนะคะ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง เราทุกคนล้วนมีความสุขความทุกข์คละเคล้ากันด้วยกันทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าในความจริงทุกๆวันของชีวิต คุณผู้ฟังได้วางแผน แล้วก็มีเป้าหมายอะไร ระดับใด และอย่างไรในแต่ละวันค่ะ เราอาจจะบอกไม่ได้ว่าต้องเครียด หนัก เหนื่อยใจ กับแผนการ แผนงานต่างๆที่กำหนดไว้ ทุกๆอย่างที่เราต้องทำ ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนควรจะรู้ไว้นั่นก็คือว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรบ้าง และจะให้บรรลุความสำเร็จอย่างไรที่จะให้วันนั้นเป็น บิ๊กเดย์ ของเรา เพราะนั่นคือรางวัลแห่งชีวิตที่มีคุณค่า และก็มีความหมายต่อชีวิตของเราค่ะ ทำให้เราไม่อยู่อย่างคนไร้สาระไปอีกวันหนึ่ง หากแต่เรารู้ความหมายของคุณค่าความเป็นมนุษย์ คุณผู้ฟังเคยคิดว่ารางวัลแห่งชีวิตของคุณผู้ฟังจะได้มาจากอะไรที่ไหน แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง บางคนอาจจะตอบว่า คือการได้ความรัก บางคนอาจจะบอกว่า คือการได้ทำทุกๆสิ่งที่จะต้องทำ เพราะชอบทำรักที่จะทำ ไม่ได้สนใจรางวัลตอบแทน แค่ได้ทำก็สุขใจเพียงพอแล้ว ชีวิตเราต้องการความรักนะคะ คุณผู้ฟัง แล้วก็โลกคงจะสดใสมากกว่านี้ถ้าทุกคนมีน้ำใจแก่กัน บางคนอาจจะตอบว่า แค่ได้เกิดในเมืองไทยก็คือรางวัลชีวิตแล้ว บางก็บอกว่า คือการได้พักผ่อนสบายๆให้หายเหนื่อยจากการทำงาน ได้ตื่นสายในวันหยุด ไม่ติดไวรัสโควิด ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้ไปในที่ที่อยากไป ได้ทานอาหารที่อร่อยที่ชอบที่สุด ในขณะที่บางคนบอกว่า ให้ได้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็ทำให้รู้สึกหายเหนื่อย มันเป็นรางวัลที่เราไม่สามารถประเมินค่าได้เลยค่ะ เพียงแค่เราพอใจ แค่นี้ก็มีความสุข และนี่คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ค่ะ มีช่างไม้สูงอายุคนหนึ่งต้องการที่จะเกษียณตัวเอง ก็เลยบอกความต้องการดังกล่าวให้กับเจ้านายตนเองถึงความต้องการที่จะขอพักตัวเอง เงียบๆสงบสงบกับภรรยา ซึ่งช่างไม้ก็บอกเขาว่าเขาอาจจะเสียดายค่าจ้างที่จะได้รับแต่เขาต้องการพักตัวเองจริงๆ นายจ้างก็บ่นเสียดายที่ต้องสูญเสียช่างฝีมือดี แต่ก็ขอร้องให้เขาช่วยสร้างบ้านให้อีกสักหนึ่งหลัง ช่างไม้นั้นก็ตอบตกลงค่ะ ครั้นพอสร้างเสร็จก็พบว่า งานที่เป็นงานบ้านเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่งานของช่างฝีมือคนนี้เลยแม้แต่น้อย เพราะงานที่ออกมาเป็นแค่งานเปลือกจอมปลอม วัตถุดิบก็ด้อยคุณภาพ มันเป็นการจบฝีมือที่ไม่สวยหรูสำหรับนายช่าง แต่เมื่อนายจ้างสำรวจงานชิ้นนี้ของช่างไม้แล้ว นายจ้างก็ได้ยื่นกุญแจให้เขาแล้วก็บอกว่านี่คือบ้านของคุณ ผมขอมอบให้คุณเป็นของขวัญ เมื่อช่างไม้ได้ยินเช่นนี้ก็ถึงกับตกใจอุทานกับตัวเองว่า น่าละอายจริงๆ ถ้าเขารู้สักนิดว่ากำลังสร้างบ้านของตัวเองอยู่เขาคงจะตั้งใจสร้างให้ดีกว่านี้ คุณผู้ฟังคะ ข้อสะกิดใจเช่นเดียวกับเราทุกคนที่กำลังสร้างชีวิตสร้างอนาคตของเรา ก็คือการสั่งสมเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ วันเล็กวันละน้อย และบ่อยครั้งที่เราไม่ได้ใช้การทุ่มเทพยายามอย่างที่สุดในการทำกิจกรรม ในการทำหน้าที่ และเมื่อวันนั้นมาถึงเราถึงได้ตระหนักว่าเราควรจะต้องใช้ชีวิตกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมา ให้น่าประทับใจให้ดีที่สุด จากความสำเร็จต่างๆที่เราสร้างขึ้นมา มันคือชื่อเสียงที่ทิ้งไว้ข้างหลังอย่างมากมาย มันคือความรักความห่วงใยจากเพื่อนๆที่อาทรช่วยเหลือเสียสละแบ่งปัน และเมื่อถึงวันนั้นเราก็เพียงแต่ยิ้มภูมิใจ กับวันวานที่ผ่านมาที่เราได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว เราไม่ต้องมาต้ามันมีความรู้สึกค้างใจที่จะต้องพูดว่า ถ้าเราสามารถกลับไปได้เราจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่ความจริงก็คือ ไม่มีโอกาสเช่นนั้นแล้ว ทุกอย่างเป็นอดีตที่ไม่หวนคืนกลับดังคำพูดที่ว่า ชีวิตก็คือสิ่งที่เราสร้างด้วยตัวเราเอง ทัศนคติและทางเลือกต่างๆที่เราได้เลือกวันนี้ มันก็เหมือนกับการสร้างบ้านที่เราต้องอยู่กับมันต่อไปนะคะ ดังนั้นข้อคิดเพื่อรางวัลชีวิตก็คือ จงสร้างบ้านด้วยความฉลาดและทำงานเหมือนกับว่าเราไม่ต้องการเงินทองค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตต้องมีการให้รางวัลนะคะ เราอาจจะให้รางวัลชีวิตของเราเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ดิฉันปฏิบัติกับตัวเองเสมอมา แม้ไม่มีใครนึกให้เรา แต่เพราะเรารักตนเอง เราคิดถึง เราจึงหยิบยื่นให้โอกาสนี้กับตัวเอง เพราะเรานั่นแหละค่ะที่จะต้องให้รางวัลกับชีวิตของเรา เมื่อใดก็ตามที่เราทำอะไรที่มันปัง ที่ตาจ มันก็เป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหันมาสนใจใส่ใจกับการดูแลชีวิต ทำสิ่งดีๆให้แก่ตนเองให้เห็นคุณค่า ใส่ใจตัวเองรักตัวเอง คนเรานะคะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใดก็ล้วนมีคุณค่าความเป็นคนในตัวเรา ที่เราจะต้องให้เกียรติ รู้อยู่ อยู่เป็น ใช้ตนเองเป็น เห็นตนได้ ใช้ชีวิตชนิดที่คนอื่นอิจฉา แต่อย่าอิจฉาชีวิตคนอื่นนะคะ จงใช้ชีวิตให้สดชื่นแล้วให้คนอื่นเขาอิจฉา ดังนั้นเราจะต้องตระหนักเสมอว่า เราควรจะได้แสวงหาสิ่งดีๆให้กับตนเอง ให้เป็นรางวัลสำหรับชีวิตในโอกาสต่างๆ เช่น ทำยอดขายได้ เขียนบทความวิชาการเสร็จ ลดน้ำหนักได้ ห้า กิโล อ่านหนังสือได้จบเล่ม หรือปิดวิจัยได้หนึ่งจ็อบ และในทางตรงกันข้าม การอยู่ในสังคมอาจจะอยู่ในหมู่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมอาชีพ เพื่อนบ้าน ก็ย่อมจะต้องมีโอกาส เกื้อกูลกัน ค้ำจุนกัน เราก็จงอย่าละเลยนะคะ กับการที่จะขอบพระคุณผู้ที่มีบุญคุณ ผู้ที่ช่วยเหลือเรา การรู้กตัญญูรู้คุณแสดงถึงความสูงส่งในจิตใจของคนคนนั้นค่ะ มีช่องทางไหนที่จะแสดงความมีน้ำใจขอบคุณท่านได้ก็จงทำอย่างรักใคร่ต่อเขาเหล่านั้น พูดถึงท่านอย่างให้เกียรติทั้งต่อหน้าและลับหลัง เข้าทำนอง เอ่อ ไมตรีจิตไม่รู้ร้างสร้างกุศลไม่รู้โรย หรือมิตรจิตมิตรใจ ก็นับเป็นการสร้างอำนาจให้ตนเองในทางศีลธรรม เป็นครุปการของการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน ที่เขาพูดว่าบุญคุณต้องทดแทนค่ะ ซึ่งสำนึกเหล่านี้ต้องแกะสลักแล้วก็แขวนไว้ที่หัวใจของเราทุกคนนะคะ ดิฉันเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็ศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ การให้รางวัลกับชีวิตบางทีต้องใช้เวลาค่ะคุณผู้ฟัง กว่าจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ไม่ใช่ให้อย่างพร่ำเพรื่อ เพราะมันหมายถึงบทพิสูจน์ความอดทน ความภาคเพียรพยายามของเรา ไม่มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดาย การสู้ชีวิต การไม่ยอมแพ้บางครั้งแม้จะผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า เราก็ต้องสู้อดทนต่อไปเพื่อที่จะให้ถึงวันแห่งชัยชนะ การใช้เวลาอยู่กับลำพังคนเดียวนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เพราะมันจะบอกได้ว่ามีเวลาเช่นนี้อยู่เยอะ แต่ถ้าลองสังเกตให้ดีนะคะ น้อยเต็มที คนส่วนใหญ่มักอยู่กับความคิดของการที่มีคนอื่นมาอยู่ในห้วงคำหนึ่ง มีความกังวลเกี่ยวกับคนโน้นคนนั้นคนนี้ ไม่ว่าครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนรัก เช่นนี้แล้วเราก็จะมีเวลาเหลือไม่มากให้กับตนเอง ในที่นี้เวลาที่ดิฉันหมายถึงคือเวลาที่คุณผู้ฟังมีให้แก่ตนเองค่ะ จะห้านาที สิบนาทีก็ได้นะคะ เพราะการให้เวลากับตนเองเป็นสิ่งที่ชอบด้วยเหตุผลค่ะ เปรียบเทียบคุณผู้ฟังก็เหมือนกับกัปตันเรือหรือเครื่องยนต์ คุณผู้ฟังก็จำเป็นที่จะต้องซ่อมแซม เติมพลังหรือตรวจสอบสภาพเครื่องบ้าง จึงควรหันมาปรับปรุงแล้วก็ดูแลตัวเอง มาวางแผนที่ มาจัดเข็มทิศชีวิต มาทำชีวิตให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นระบบในโลกของความเป็นจริงที่เป็นไปได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพ มีสิ่งยึดเหนี่ยว มีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรให้สำเร็จ ไม่ได้ปล่อยให้ชีวิตไหล วนเหมือนกับกระแสน้ำตามยถากรรม หรือสับสนวุ่นวาย เป็นอะไรไปโดยบังเอิญ ใช้ชีวิตเหมือนฝัน ดังนั้นเราลองมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อาจจะทำให้ความฝันนั้นเป็นความจริงได้นะคะ ทุกๆวันทุกๆเวลาชีวิตของเรา มันผ่านไปอย่างรวดเร็วจนน่ากลัวค่ะ วันหนึ่งเนี่ยนะคะ แป๊บๆเท่านั้นเองที่จะผ่านไปอีกละ เราเพิ่งผ่านปีใหม่ไป ผ่านตรุษจีนไป ผ่านวันวาเลนไทน์ไป ผ่านโน่นนั่นนี่ อีกไม่นานนี้เราจะเข้าสงกรานต์กันอีกแล้วค่ะคุณผู้ฟัง อีกหน่อยก็จะเป็นปีใหม่หมุนมา เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตเราก้าวหน้า เป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จและก็มีความสุข เหมือนกับเราได้รับพรวิเศษ ได้เติมเต็มความหมาย ได้มีรางวัลตอบแทน ทั้งหมดที่พูดนี้มีกรณีเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง นั่นก็คือเราต้องทุ่มเทตัวเองให้กับสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็มีเป้าหมายที่แน่วแน่มั่นคง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัย แต่ก็นิ่งที่จุดหมาย และเมื่อนั้นคุณผู้ฟังก็จะมีค่ามากขึ้น ชีวิตก็จะงอกงามขึ้น แล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างไร้ขอบเขต เสมือนมีรางวัลให้ตนเองทุกวันทุกวันค่ะ สามสิบ นาทีกับรายการจิตสดใสใจสะอาดกับดิฉันวันนี้เวลาก็จวนจะหมดลงอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่กับรายการเสมอมา ท้ายสุดสุดท้ายวันนี้ขอฝากคำกล่าวที่บอกว่า เหตุผลทำให้คนฟัง แต่อารมณ์ทำให้คนตัดสินใจ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ